สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทิดยาวบ่าวอีสานมื้อนี้สิพามาเบิ่งป่าหญ้าที่ทิดยาวปลูกไว้นะครับ เพื่อสิเอาไปเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ พี่น้องครับ ถึงแม้ว่ามันสิบ่งาม แต่ก็เป็นด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะพี่น้อง ทิดยาวตัดออกไปรอบนึงแล้วเนาะ กำลังปงใหม่ครับผม หญ้าหวาน งามๆครับ สำหรับพี่น้องผู้อยากเลี้ยงตั๊กแตน จะต้องมีหญ้าสำรองไว้นะครับ ทิดยาวปลูกเบิดแล้ง หดเบิดแล้ง งามได้ส่ำนี้ หญ้าหวานตั้งต้นส่ำนี้ครับ บ่ยืด บ่ขึ้นเป็นพุ่ม เป็นใบเกลี้ยงๆ สุดยอดวิตามินของหญ้าที่ตั๊กแตนกินแล้วเติบโตใหญ่เร็วนะครับผม ครับ ส่วนนี้เขาเอิ้นว่าฮาลาฟัตบราซิล <laughs> นะครับ มีทุกพันธุ์หญ้า ฮาลาฟัตบราซิลนะครับ เบิ่งก่อนนี้นะครับ สิคือเนเปียก็บ่คือ สิคือหญ้าหวานก็บ่คือนะครับ ส่วนก่อนนี้เป็นหญ้าหวาน แต่อันนี้เป็นฮาลาฟัตนะครับ อันนี้ฮาลาฟัต อันนี้หญ้าหวาน เกิดเฮี้ยงกันลองซอง นี่ครับ ฮาลาฟัตบราซิลนะครับ ทิดยาวกำลังสิตัดไปให้ตั๊กแตน แล้วก็สิขยายพันธุ์ ส่วนนี้ครับผม ต้นสูงๆใหญ่ๆ สาเหตุที่ปล่อยไว้มันใหญ่ก็ย้อนว่าอยากได้ขยายพันธุ์ อันนี้เป็นหญ้าที่เติบโตเร็วครับ เขาเอิ้นว่าเนเปียท้ายเขื่อน เนเปียท้ายเขื่อนนะครับ เป็นพืชที่เติบโตเร็วนะครับ เฮาตัดรอบหนึ่งนี่บ่พอเดือนครับ เฮาได้ตัดอีกนะ บ่คืออันเนเปีย เนเปียนี่ใช้เวลาเป็นเดือนนะ เฮาจั่งสิพอตัดเนาะ ข้อดีของเนเปียท้ายเขื่อนนะครับ ตั้งแต่มันใหญ่ขึ้นมา มันบ่ถิ่มใบนะครับ ยังเขียวคือเก่าเนาะ ปล่อยให้มันใหญ่นะครับ อันนี้ทิดยาวสิเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ขยายได้หลายคลองแล้วล่ะนะ มื้อนี้ก็สิมาถ่ายทำสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ หญ้าแต่ละชนิดที่ทิดยาวปลูกไว้ ส่วนอันนี้เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ <laughs> บ่ได้ปลูก เกิดเอาเอง <laughs> โอ้ย งามคักคือกันครับผม <laughs> อันนี้คอมมิวนิสต์นะครับ ปนกันกับหญ้าหวานนี่แหละ กินดีคือกันครับ ตั๊กแตนกินดีคือกัน บัดนี้มาเบิ่งเนเปียของแท้ <laughs> นะครับ อันนี้เนเปียครับ มันสิถิ่มใบเลย ยาวขึ้นมาก็เหลือตั้งแต่ยอดคือเก่า สาเหตุที่ทิดยาวปล่อยให้มันยาวจั่งซี้นะครับ เพราะว่าทิดยาวสิเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ยังมีหม่องปลูกหลายอยู่ ต้องเตรียมไว้เพื่อหน้าแล้งเนาะครับเนาะ เนเปียครับ อันนี้ เนเปีย ส่วนที่อันนี้นี่เป็นสวีทจัมโบ้ บ่ได้เอาดอกมันปลูกปนกันนะครับ หมากมัน พี่น้อง สวีทจัมโบ้ นี่ พร้อมที่สิเอาไปกล้าไปเกิดแล้วนะครับ ปล่อยไว้เป็นพวง งามดีขนาดเลย โอ้ แจ่มเลยพี่น้อง เนเปียนะครับ กำลังใหญ่ กำลังงาม ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ขยายพันธุ์ ก็งามก็งามคักพี่น้อง เบิ่งเอาโลดนะครับ หญ้าเนเปีย พร้อมจะตัดให้ตั๊กแตน แต่ทิดยาวจะเอาลำมันไปขยายพันธุ์ก่อนนะครับ หม่องปลูกอื้อซ่าเลย เตรียมการไว้หน้าแล้งนะครับ แล้วก็เตรียมการไว้จะขยายฟาร์ม เพราะว่าตอนนี้เลี้ยงตั๊กแตนกำลังมาแรงครับผม อันนี้บ่แม่นข้าวโพดครับ เป็นหญ้าสวีทจัมโบ้นะ ทิดยาวหว่านไว้แล้วก็มาไถปลูก ปลูกใหม่นะครับ ลำต้นคือกันกับข้าวโพดทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าดอกออกมาบ่คือกันเท่านั้น อันนี้เป็นสวีทจัมโบ้ครับ ที่โตเต็มวัยนะครับ เฮาตัดไปให้ตั๊กแตน สวีทจัมโบ้ครับ ตัดดู แตกกอดูนะครับ สามารถให้หน่อ ให้ได้ต่อหลายรอบคือกันครับผม บ่แม่นว่าตัดแล้วสิตายเลยนะครับ ตัดเท่าใดแฮ่งแตกกอ สวีทจัมโบ้ก็ได้ ถ่ายแต่หม่องงามๆ แล้วหม่องบ่งามเลยพี่น้อง นี่เด้ หม่องบ่งามก็ได้ <laughs> ปลูกไปบ่เกิดก็มีคือกันละล่ะ จังว่า